ช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะได้เริ่มลองถ่ายภาพมาบ้าง หรือไม่เคยถ่ายภาพมาก่อนเลย แล้วกำลังสับสนว่าหลังจากซื้อกล้องดิจิตอลควรเริ่มต้นศึกษาอะไรก่อน นี่คือหลักสูตรที่ออกแบบมาเพื่อให้เริ่มต้นถ่ายภาพได้เร็วที่สุด และเข้าใจพื้นฐานอย่างเพียงพอโดยตัดเนื้อหาที่จำเป็นน้อยกว่าออกไปจนหมด ขอต้อนรับเข้าสู่หลักสูตรหลักการถ่ายภาพพื้นฐานจาก DozzDIY คุณคงกำลังคิดอยู่ใช่ไหมครับว่ามีหลักสูตรที่สอนถ่ายภาพขั้นพื้นฐานเป็นตัวเลือกอยู่ตามท้องตลาดอย่างมากมาย ทำไมจะต้องเสียทั้งเงินและเวลาอันมีค่าเพื่อลงเรียนหลักสูตรนี้ ผมขออนุญาตอธิบายสิ่งที่ทำให้หลักสูตรของเราแตกต่างกว่าการเรียนแบบเดิมๆอย่างไร ข้อแรก หลักสูตรนี้ช่วยปูพื้นฐานให้กับคุณอย่างมีจุดมุ่งหมาย และไม่เคยล้าสมัย เนื้อหาของหลักสูตรมีจุดมุ่งหมายอย่างแน่นอนว่าท้ายที่สุดคุณจะเข้าใจสามหมวดสำคัญในการถ่ายภาพอย่างลึกซึ้ง ความรู้ในแต่ละตอนท้ายที่สุดจะเชื่อมโยงกันจนก่อให้เกิดองค์ความรู้แบบใหม่ที่คิดได้เอง ไม่เคยจำกัดว่าจะต้องอยู่บนพื้นฐานของกล้องถ่ายภาพดิจิตอลแบบใด และต่อให้อนาคตจะมีเทคโนโลยีรุ่นใหม่เพิ่มเข้ามา หลักคิดเหล่านี้ก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ข้อที่สอง สอนจากความรู้และประสบการณ์จริง DozzDIY ทำการเรียนการสอนมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผมและทีมงานได้นำเอาข้อผิดพลาดมาแก้ไขปรับปรุงกับผู้เรียน เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดของหลักสูตร จากประสบการณ์ที่เคยเป็นกันทั้งช่างภาพวิทยากรไกด์ท้องถิ่น มากไปกว่านั้นเราก็มีช่องทางมากมายให้คุณได้เลือกติดตาม นอกเหนือบทบาทในงานสอน ไม่ว่าจะเป็นแกลเลอรี่ภาพถ่ายที่เป็นผลงานของเราเอง สื่อประชาสัมพันธ์และอื่นๆ ผมเชื่อว่าการเป็นตัวอย่างนั้นมีความสำคัญพอๆกับการสอน เพราะว่ามันจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับช่างภาพรุ่นใหม่ๆได้ สุดท้ายเป็นการเรียนรู้ไวและเข้าใจง่าย ซึ่งเป็นแนวคิด Speed Concept ของเรา ไม่ว่าจะเป็นสคริปต์ที่เตรียมมาเป็นอย่างดีก่อนการบันทึก ซึ่งช่วยลดเวลาในการเรียนลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเนื้อหายังคงเดิม ระบบการบันทึกเสียงที่มีคุณภาพสูง หรือการนำกราฟิกอธิบายเพิ่มเติมในคลิปวิดีโอที่มีความสวยงาม มาช่วยเสริมสร้างความเข้าใจให้มากยิ่งขึ้น แม้ว่าความรู้จะสำคัญมาก แต่ประสบการณ์ที่ได้จากการฝึกฝนควบคู่กันไปก็จำเป็น ผมตื่นเต้นมากที่คุณสนใจและฟังคลิปแนะนำนี้จนจบ หลักสูตรนี้จะไม่ทำให้คุณเสียเวลาเปล่า หวังว่าจะได้เจอกันในหลักสูตรนะครับ